โถ่เอ้ยมิวกี้ลูกแม่ ทำไมต้องจากพ่อกับแม่ไปเร็วขนาดนี้ด้วย แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน หักอกหักใจเถอะนะแม่นะ พ่อเองก็เสียใจไม่แพ้แม่หรอก แต่ว่าตอนเนี้ยดึกแล้ว เราสองคนไปนอนกันเถอะ แม่จ๋า หนูยังไปผุดไปเกิดไม่ได้ ตอนเป็นคนหนูใฝ่ฝันว่าอยากแต่งงานกับผู้ชายสักคน แต่หนูมาด่วนตายไปก่อน แม่ช่วยทำให้ฝันของหนูเป็นจริงได้ไหมจ๊ะ หนูจะได้ไปอยู่ปรโลกอย่างหมดห่วง ฮะ มิวกี้ลูกแม่ เป็นอะไรเหรอแม่ แม่ฝันเห็นลูกจ้ะพ่อ ฝันว่ายังไงเหรอ ฝันว่าลูกอยากแต่งงาน เราต้องช่วยลูกนะพ่อ ได้เลยแม่ เรามาหาเจ้าบ่าวให้ลูกกันนะ ว่าแต่เราจะหาเจ้าบ่าวให้ลูกได้ยังไง แม่มีวิธี บนเกาะไต้หวันเนี่ยมีความเชื่อว่า หากสาวโสดเสียชีวิต ครอบครัวจะทิ้งซองที่ใส่เงินสด เส้นผมหรือว่าเล็บของผู้ตายเอาไว้ แล้วรอจนกว่าจะมีผู้ชายเดินมาหยิบซองนั้น ผู้ชายที่เป็นคนแรกที่หยิบซองขึ้นมา จะถูกเลือกให้เป็นเจ้าบ่าวของผู้ตาย แล้วผู้ชายคนนั้นจะยอมแต่งงานกับลูกเราเหรอแม่ ลูกสาวของเราไม่ใช่คนแล้วนะ ถ้าเขาหยิบซองขึ้นมาแล้วยังไงก็ต้องแต่ง หากปฏิเสธไม่แต่งงาน ชายคนนั้นจะพบกับความโชคร้ายตลอดชีวิต แต่ถ้าหากว่าเขายอมแต่งงานเสียโดยดี จะเกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นกับชีวิตของเขา ถ้าอย่างนั้นมันก็เท่ากับว่าเราสองคนไปหลอกเขาน่ะสิแม่ ช่วยไม่ได้ ใครบอกอยากหยิบซองขึ้นมาเอง เขาถึงบอกไง เห็นอะไรแปลกๆ ห้ามหยิบมั่วซั่ว ทำแบบนี้พ่อไม่สบายใจเลย คิดซะว่าเราทำเพื่อลูกสาวของเรานะพ่อ ดีนะที่ฉันเก็บเศษเล็บเศษผมของลูกไว้ ฉันจะเอาซองวางไว้ตรงนี้แหละ มาพ่อเรามาแอบดูกัน ว่าใครจะได้เป็นเจ้าบ่าวของลูกสาวเรา งั้นเราไปแอบอยู่ตรงนั้นกันเถอะแม่ ฮะ นั่นซองอะไรอะ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ถ้ามีคนเล่นของทำคุณใส่ใส่เราล่ะ จะทำยังไง ไปดีกว่า อุ้ย โถเอ้ย ทำไมไม่หยิบนะเซ็งเลย เหยื่อรายต่อไปของเราเดินมานั่นแล้วแม่ ลบลบลบ ฮะ ใครมาทิ้งซองอะไรไว้แถวนี้เนี่ย หยิบขึ้นมาดูดีกว่า อย่าเลย มันไม่ใช่ของของเรา แต่ว่าเราอยากรู้นี่นาว่าในนั้นมันมีอะไร หยิบขึ้นมาดูสักหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง ฮะ อะไรเนี่ย ทำไมมีเศษผมเศษเล็บเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีเงินด้วย ดีใจด้วยนะพ่อลูกเขย คุณคือผู้โชคดีที่ลูกสาวของเราเลือก ลูกสาวของเราเลือกเจ้าบ่าวดีๆจริงๆ อะไรกันครับคุณลุงคุณป้า ลูกเขยอะไรเจ้าบ่าวอะไร ผมงงไปหมดแล้ว ไม่ต้องงงนะพ่อหนุ่ม ลุงกับป้ากำลังหาเจ้าบ่าวให้ลูกสาวที่ตายไป โดยใครที่หยิบซองใส่เศษผมเศษเล็บขึ้นมาเป็นคนแรก จะถูกเลือกให้เป็นเจ้าบ่าว เล่นบ้าอะไรกันเนี่ย ผมไม่เล่นได้หรอก อ่ะ เอาคืนไป ผมจะกลับแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้เอง คุณเป็นใครอ่ะ เข้ามาอยู่ในบ้านผมได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเป็นเจ้าสาวของคุณไง ผีเหรอเนี่ย ไม่นะ ผมจะไม่มีวันแต่งงานกับผีเด็ดขาด ฉันมารับเจ้าบ่าวของฉัน ฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าจะได้แต่งงานกับคุณ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่แต่ง คุณคือผู้ที่ถูกเลือกให้มาเป็นเจ้าบ่าวของฉัน ถ้าไม่แต่งงานกับฉัน อย่าฝันว่าชาตินี้จะได้อยู่อย่างสงบสุข หลังจากที่ผมปฏิเสธการแต่งงานกับผี ครอบครัวของผมก็เจอแต่เรื่องแย่ๆ เริ่มจากพ่อป่วย แล้วแม่ก็เกิดอุบัติเหตุ จากนั้นน้องชายผมก็ถูกทำร้ายร่างกาย และผมก็ถูกไล่ออกจากงาน ผมว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจากการที่ผมปฏิเสธงานแต่งงานนั่น ผมไม่มีทางเลือกจริงๆ ก็เลยต้องยอมแต่งงานกับผี คุณลุงคุณป้าครับ ผมยอมแล้วครับ ผมจะแต่งงานกับลูกสาวของคุณลุงคุณป้า คุณลุงคุณป้าอะไรกัน เรียกซะห่างเหินเชียว ต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่สิจ๊ะ ครับ คุณพ่อคุณแม่ พ่อหนุ่มไปเปลี่ยนชุดเถอะ เดี๋ยวเรามาจัดงานแต่งงานกัน นี่เป็นเจดีย์ใส่อัฐิลูกสาวของเรา น่ากลัวจังเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้ผียืนอยู่ตรงไหน มิวกี้ลูก แม่จัดงานแต่งงานให้หนูแล้วนะ ความฝันของหนูเป็นจริงแล้วนะลูก หนูหมดห่วงแล้วใช่ไหม พ่อขอให้ลูกสาวของพ่อมีความสุขในปรโลกนะลูกนะ ขอบคุณพ่อกับแม่มากนะจ๊ะ ที่จัดงานแต่งให้หนู ตอนนี้หนูได้เป็นเจ้าสาวสมใจแล้ว และขอบคุณเจ้าบ่าวสุดที่รัก แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่คุณก็ทำให้ความฝันของฉันเป็นจริง ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรต้องห่วงอีกแล้ว หนูลาก่อนนะจ๊ะพ่อ หนูลาก่อนนะจ๊ะแม่ หลังจากงานแต่งงานชีวิตผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ พ่อของผมหายป่วย แม่ที่เกิดอุบัติเหตุและน้องชายที่ถูกทำร้ายก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว และผมก็ได้งานใหม่ที่เงินเดือนเยอะกว่าที่เก่าหลายเท่า ที่สำคัญผีสาวตนนั้นไม่มาหาผมอีก